สวัสดีครับ สวัสดีครับวิถีอีสานบ้านเฮาคือเก่าครับผมสำหรับมื้อนี้ผมพามาเลาะเบิ่งไร่เบิ่งนาครับ ที่ณตอนนี้ก็เป็นหนองสาธารณะหมู่บ้านประจำบ้านโนนดู่ครับเอิ้นหนองหนองดู่เนาะ ครับเป็นในเขต ตำบลบ้านจานอำเภอพุทธิสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ครับมื้อนี้ หนองดู่นี่ก็ ช่วงระยะที่ผ่านมานี่แห้งขอดเลยครับก็ เอาหนองขึ้นไปใส่ในประปาหมู่บ้านนำนะครับก็เลยเฮ็ดให้น้ำแห้งครับฝนก็มา บ่ทันเต็มที่ครับ <laughs> มือแบบเดือนเดือนหนึ่งก็ตกสามสี่เทื่อประมาณประมาณนั้นครับก็ตกบ่แรงอันนี้ผมเปล่ง น้ำออกจากนานะครับก็สิเป็นท่อ ท่อออกมาจากนาผมทางพุ่นครับพอดีว่ามื้อนี้ มาเปล่งออกว่าสิหว่านปุ๋ยครับพอดีมันเป็นนา นาติดบ้านก็เลยมีน้ำแหน่ก็เลยเปล่งออกมื้อนั้นก็มาตัด หญ้าออกจากข้าวครับหญ้าหลายขนาดเลย ครับ อันนี้ก็เป็นคูหนองเนาะครับ อันนี้ก็มี หมู่บ้าน ประปรายครับ ออกมาแล้ว ครับทางนี้ก็เป็น ทางรอบหนองดูนะครับเป็นเทคอนกรีตเรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่ก็ภาพ วิถีอีสานทางจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ย่างออกมาเลาะเบิ่งไร่เบิ่งนาแม่เลาก็ออกมาเบิ่งนานะครับ นี่ก็สิเป็นงัวของน้าครับงัวน้าเจน ตอนนี้ก็เลี้ยงงัวไปนำ ครับนี่เป็น นาติดหมู่บ้านครับน้ำจากหมู่บ้านก็สิไหลออกมานี่ครับมื้อนี้ลมว่อยๆครับ ก็อากาศครึ้มแหน่ร้อนแหน่แดดออกพร้อม อันนี้ก็หม้องเปล่งน้ำออกครับ อืมสิลง ครับทางลงมันลงยากนะครับ เปล่งน้ำออกครับน้ำมันไหลมาท่วมกันอยู่นี่ล่ะ ข้างบนก็เป็น ตรงผาเขียวไว้ครับ ก็บ่หวังว่าสิได้หยังดอกแต่ว่าก็กัน ใส่ไว้ครับเผื่อมันมีปลาซิวปลาหยังขึ้นมานะครับ ครับปากท่อครับ เป็นปากท่อ ใส่ไว้ตรงนี้เป็นหลุมน้อยๆอยู่นี่ครับบ่ทันได้ มีโอกาสถมอยู่นาอยู่นี่ก็ อืม ซื้อไว้ตั้งแต่หลายปีแล้วครับตั้งแต่ ช่วงที่ เฮ็ดงานอยู่ประเทศเกาหลีครับมีโอกาสเก็บเงิน ได้ซื้อนาไว้ครับสองไร่กว่าๆครับ นาทางนี้ก็แพงเติบอยู่เดะพี่น้องนี่ช่วงนี้ไร่หนึ่งก็เป็นแสนแล้วครับ ประมาณสองแสนกว่าๆครับจุดนี้ก็ได้ น้ำนี่ก็ เครื่องแข่งครับ มื้อนั้นมาตัดหญ้าย่างตัดหญ้าตัดหยัง ตัดให้มันโป่งออกขึ้นใหม่ครับ ตามที่เพิ่นเคยพากันเฮ็ดเนาะ มาตัด ให้มันขึ้นให้มันขึ้นแทงขึ้น สูงกว่าหญ้า เนี่ยครับเบิ่งนานาหว่านก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะครับ ประสบปัญหากับหญ้างามกว่าข้าวครับ ผมพา ย่างเลาะเบิ่ง แต่น้ำครับตรงนี้เป็นน้ำ ต้องเปล่งออกครับ ทางพุ่นก็ตีนบ้านแล้วครับเพิ่นกำลัง ตัดต้นกกต้นหยังออกเพิ่นซื้อที่ใหม่ครับ พอดีก็ ว่าผู้มีศักยภาพ ก็ซื้อได้ครับเป็นที่ บ่ใหญ่แต่ว่าก็ราคาสองสามแสนนะครับที่เพิ่นซื้อนี่ก็ เป็นเงินจากทางเกาหลีครับ ลูกเต้าเพิ่นไปเฮ็ดงานเกาหลีเพิ่นก็ซื้อไว้ครับเพื่อขยับขยายออกมาเฮ็ด บ้านเฮ็ดหยังครับเพราะว่า ซุมื้อนี้พื้นดินมัน น้อยลงไปเรื่อยแล้วคน คนมันหลายขึ้นครับคนมันหลายขึ้นก็ พากันซื้อที่ซื้อทางมาเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังครับ ที่ก็แพงไปเรื่อยครับ ก็ ตอนนี้ทองคำบาทละสามหมื่น ต่อไปที่อาจสิแพงกว่าทองคำก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าที่มันน้อยดินมันน้อยเนาะ นะครับมีแต่หญ้าครับ <laughs> นาตีนบ้านมันเอาบ่อยู่ มันเอาบ่ทันครับเพราะมัน ผมก็งานหลายหน้าเนาะ นี่ก็เป็น ตัวใดมันได้มันขึ้นมาได้มันก็แตกกอออกมาจั่งซี้ล่ะครับอืมครับช่วง ช่วงมันได้แต่ว่าช่วงบ่ได้ก็จั่งซี้ล่ะครับ ทางบ้านเอิ้นหญ้าผือน้อยครับ หญ้าผือน้อย คือต้นผือเรานี่ล่ะครับ รากนี่เหนียวขนาดดึงก็ดึงยากครับ นะครับ ถือว่าน้ำหลายครับ แต่ว่าของผู้อื่นเพิ่นก็บ่มีดอกของผมมันได้รับอานิสงส์ว่าจาก หมู่บ้านมาครับมันก็เลยมีน้ำแหน่ มันมาโฮมกันอยู่นี่ ก่อนสิไหลลง หนองดู่ครับ เป็น เป็นปราการด่านสุดท้ายครับ ที่ สิ ต่อลงไปหนองน้ำสาธารณะหมู่บ้านนะครับ เป็นหน้าน้ำแบบ ฝนมาคักนี่นำหมู่นี้ปลาหลายอยู่เดะครับ ปลาข่อแหน่ปลา ดุกครับปลา หมู่บ้านช่วงนี้เขาหายไปเลยครับ เดี๋ยวได้กล้าหรือว่า ช่วงใดหนาหนาก็สิถอนออกมา ปักแซมครับถ้ามีโอกาสมีเวลาเนาะ นาตรงนี้ก็สิเป็น <coughs> ทุ่งนาขี้เอียดครับตัวนี้ เขา เขาสิบ่เกิดเลยช่วงช่วงมันแห้งครับ แต่ก่อนหว่านไว้หมดแล้วครับนี่หว่านไว้หมด ผักบุ้งเกิดกับพวกเนี้ยครับ อ่าเหี่ยวหมูหรือหญ้าพวกเนี้ยครับ ปัญหาใหญ่เลยหมู่นี้ บ่ตายเป็น ครับแต่ว่า มันเกิดกับสภา ว่าดินเอียดมันเกิดได้มันทนได้ครับแต่ว่า ข้าวบ่เกิดเพราะว่า โอ้ ตื่นครับบักตาล <laughs> ต้นบักตาลสุก ตื่นเมื่อกี้นี่บักตาลหล่นครับบักตาลสุกหล่น อยากพาย่างไปเบิ่ง ตกใจหมดเลยเมื่อกี้นึกว่าแม่นอิหยังห่านผีหลอกว่า <laughs> นี่ครับหน่วยบักตาลสุก เมื่อกี้นี้ ใบไม้ตกลงนี่ครับมีแต่บักตาลสุกทั้งนั้นครับนี่ อืมลอยเต็มเลยครับ ครับบักตาลสุก ตกลงมือครับ ตาลหลายหลายครับ ตาลสุก ลอยเต็มอยู่ อืมครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแดน แดนกันครับเมื่อนั้น ผมมาตัดหญ้าออกอยู่นี่แหละ ออกทั้งกันแท้ครับ พวกหญ้าหวาย มาตัดไว้ ปลาบ่ทันมีหรอกครับช่วงนี้ปลาเพราะว่าน้ำมันไอ้นั่นของเพิ่น คันหญ้าบ่หลายมันก็แตกกองามอยู่ครับนาแถวนั้น แต่ว่าโซนใดหญ้าคุ้มก็คือจั่ง คือกันนะครับ อันนี้ก็เป็นนา ป้าเพิ่น ครับขี้เอียดคือกันครับแถวนี้โซนนี้เป็นขี้เอียด นาขี้เอียดกับข้าวบ่เกิด ของผมเอียดหลายเด้นาเป็นนาไว้หลายแต่เป็นนาเอียดนาอยู่บ้านก็ เป็นนาเอียดครับ ตัวนั้นเป็นนาโพเนาะก็มีเอียดมีหยังตัวนั้นก็สองไร่กว่าครับปลูกต้นไม้ปลูกหยังไปที่ผมเคยลงคลิปดูๆ ครับอันนี้เป็นนาเจ้าของซื้อเองครับ ซื้อไว้เอง น้ำก็หลาย หลายเติบอยู่กำลังเป่งออกครับที่เป่งออกว่าแม่นหยังดอกไว้ว่าสิ เอาปุ๋ยมาหว่านครับ คันบ่เป่งออกก็โพดโพโพดน้ำก็ได้ ครับ น้ำหลายน้ำใสพร้อมครับ น้ำฝน มีแต่หญ้าครับนี่ ได้หาข้าวมาปัก แซมอยู่ ตัดก็ยังตัดบ่ทันแล้วครับตัดหญ้าก็ได้เมื่อยครับตัดหญ้าผาน้ำ ตะกี้ ตัดบ่ทันตั้งแต่ก่อนน้ำบ่ทันมาตัดบ่ทัน พอน้ำมาแล้วก็เลยตัดยากๆแหน่ เลยบ่ พอดีหยังจักอย่าง ครับเขาก็เห็นพอแซมพอหยังอยู่ ผมว่าไคแหน่กว่าปีกายปีกายนี่ แทบบ่มีหยังครับปีกายบัดนี้ฝนก็มาทีเดียวคือตอน พายุโพดุลช่วงนั้นผมบ่ได้อยู่บ้านนะผมไปเฮ็ดงานอยู่ สิงคโปร์ครับ ครับปีนี้ก็ อันนี้เป็นหญ้าเนาะครับหญ้า บ่แม่นข้าวเด้ครับแซมกันขึ้นมา ง่ายหลายก็แม่นหญ้านี่แหละครับ นี่ น้ำตอนนี้เพียงเข่าครับระยะนี้ เพียงหัวเข่าเลย ครับผมพาย่างเลาะเบิ่งจั่งซี้ <laughs> มันทงไร่ทงนาเบิ่งหยังไปนะครับ จั่งใดได้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการแยงนะครับอันนี้ก็เป็น ที่ตัดไปแล้วครับกำลังปลงขึ้นจักข้าวจักหญ้าแล้วนะ อืม น้ำ ไหลโตนโจกโจกอยู่ทางพุ่นครับ นี่ห้อยตัดไปครับ ตัดไปทางพุ่น อยู่นี่ประมาณสองไร่ สองไร่กว่าๆครับ บ่ฮอดสามไร่ดีละสองไร่ อยากแต่ไปก็บ่ได้หอบกินเด้อครับ เป็นคลองอยู่ อืม พอดีมี ปากท่ออยู่ทางนี้ครับไหลลงไปหาหนองน้ำ บ้านเพิ่นก็อยู่นี่ใกล้ๆกันนี่แหละเป็น นาติดบ้านโดยแท้จริงครับ ในแต่ก็ฝากไว้ กับคลิปวิถีอีสานบ้านเฮาครับ พาย่างเลาะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการเบิ่งแยงนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้พบกันพรุ่งนี้นะครับคลิปหน้าค่อย ว่ากันใหม่ครับขอบคุณหลายๆครับผม